สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับยานแม่ BMW R1200 GS Adventure ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นตัวประกอบนอกนะคะปี 2015 ค่ะ เป็นตัวกุญแจนะคะจอเข็มค่ะ เลขไมล์คันนี้ 38,257 กิโลเมตรค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายเดินทางนะคะก็ต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับรุ่นนี้เป็นอย่างดีค่ะ ที่สุดของสายเดินทาง BMW R1200 GS Adventure ค่ะสำหรับ GSA นะคะตัวถังใหญ่ค่ะ ถังน้ำมันจุ 30 ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแรกเลยนะคะของโฉมนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น US SPEC นะคะ ก็คือตัวประกอบนอกค่ะ คันนี้ลงในเล่มเลยนะคะว่าเป็น R1200 GSA US นะคะ ลูกค้าเป็นตัว normal ค่ะ เป็นตัวสูงนะคะ ลูกค้าที่สูงแต่ 167 เซนติเมตรขึ้นไปก็สามารถขับได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้เบาะค่อนข้างเตี้ยนะคะ ลูกค้าของแต่งคันนี้ค่ะบอกได้เลยว่าแบรนด์เนมทั้งคันนะคะ ตอนปี 15 นะคะโหใครแต่งแบบนี้ก็คือต้องแบบมีเงินนิดนึงเลยนะคะ ของแต่งอย่างแรกเลยก็จะเป็นปี๊บ3ใบค่ะ เป็นของ Touratech ZEGA PRO นะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้า แคชบาร์บนล่างค่ะ เป็นของศูนย์เสริมแคชบาร์ Y นะคะ ยอดฮิตสุดๆเลยก็เป็นของ Touratech นะคะ แล้วก็เสริมแคชบาร์หน้าตัวนี้ก็เป็น Touratech เช่นเดียวกันค่ะ อกล่างใหญ่นะคะ เป็นของ Touratech นะคะ ไฟสปอตไลท์มีมาทั้งหมด 3 คู่นะคะ ลูกค้า คู่กลางเป็นของศูนย์นะคะ แล้วก็มีการ์ดเป็นของการ์ดไฟสปอตไลท์เป็นของ Touratech นะคะ คู่บนนะคะเป็นของ Motofans พร้อมชุดสวิตช์แล้วก็คู่ล่างเป็นของ Motowolf ค่ะลูกค้า 6 ดวงค่ะ จัดเต็มกันไปเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ติดกันสะบัดมานะคะ กันสะบัดเป็นของ Touratech นะคะ รุ่น CSC นะคะ ยางใหม่นะคะเป็นยาง Pirelli นะคะ ปี 2023 ค่ะลูกค้าให้ดูยางค่ะ ใหม่กริปเลยนะคะ กาดไฟหน้าก็เป็น Touratech นะคะ แน่นอนคันนี้ Touratech ทั้งคันนะคะ แบรนด์เนมเลยแบบที่แอดมินบอกเลยนะคะ การ์ดแฮนด์ค่ะก็เป็น Touratech เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า การดีดคนซ้อนค่ะ ตรงนี้ก็จะกันเวลาที่เราลุยน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นขึ้นมาถึงคนซ้อนนะคะ ก็เป็นของ Touratech เช่นเดียวกันค่ะ การ์ดเฟรม3ทางนะคะ ก็เป็น Touratech ค่ะ คันนี้ใส่ต่อแฮนด์มาแล้วเรียบร้อย มีที่จับโทรศัพท์เรียบร้อย ตรงนี้เป็นปุ่มไฟสปอตไลท์นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้เปลี่ยนปั๊มมานะคะ ปั๊มล่างค่ะเป็นของ BMW รุ่น Minor Change แล้วก็คือเป็นปั๊มของตัวใหม่แล้วนะคะ เบรกดีขึ้นแน่นอนนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าแต่งมาให้แบบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วค่ะลูกค้า ตีนเป็ดเป็นของ Sandman ค่ะ แล้วก็มีคันเกียร์ก็เป็น Touratech เช่นเดียวกันนะคะ Touratech ทุกจุดค่ะนี่ค่ะ กันดีดนะคะ การ์ดเฟรม3ทางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือเป็นโฉมแรกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตัวกุญแจแล้วก็เป็นตัวจอเข็มนะคะ แต่คันนี้ค่ะได้ติดตั้ง Quickshifter มาแล้วเรียบร้อยค่ะ Quickshifter คือเข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์เลยนะคะ รถสวยนะคะ ลูกค้ารถปี 15 เนาะ ก็รถ 10 ปีค่ะ สภาพนี้เจ้าของดูแลดีมากๆ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ รถพร้อมใช้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุด รถพร้อมใช้งานค่ะ ยางใหม่ด้วยนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ ลูกค้าแอดมินบอกได้เลยว่า ราคาคือสุดเร้าใจแน่นอน ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ